สวัสดีครับ Songkran DIY นะครับ วันนี้พามาดูอุปกรณ์ที่ผมทำเพิ่มเติมขึ้นมา ตัวนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรนะครับ ผมเอาไว้สำหรับการทดสอบแรงบิดของพวกบล็อกไร้สายต่างๆนะครับ ว่าถ้าสมมุติว่าเราใช้ประแจปอนในการขันเข้าไปเนี่ยแรงบิดเท่านั้นเท่านี้เนี่ยตัวบล็อกที่เราจะมาทดสอบเนี่ยมันจะสามารถขันออกได้หรือไม่นะครับ โดยน็อตที่ผมเลือกมาใช้งานก็จะเป็นน็อตที่ตัวค่อนข้างจะใหญ่หน่อยนะครับ เพราะว่าเวลาเราอัดแรงบิดเข้าไปเนี่ยมันจะได้อัดแบบเต็มที่ โดยที่เราไม่ต้องกลัวว่าน็อตมันจะขาดหรือว่ายืดนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราไปทำในส่วนของน็อตล้อรถยนต์ต่างๆเนี่ยเราไม่สามารถที่จะอัดได้เต็มที่อยู่แล้ว เพราะบางทีถ้าสมมติเราอัดหนักๆเนี่ยน็อตอาจจะยืดน็อตอาจจะขาดแล้วมันก็จะเสียหายได้นะครับ ดังนั้นแล้วก็เลยทำเป็นตัวนี้ขึ้นมา จะได้ใส่กันแบบเต็มที่เลยนะครับ วิธีการผมก็จะใช้เป็นประแจปอนตัวนี้นะครับในการขันน็อตแต่ละตัวโดยที่จะให้ค่าต่างกันนะ โดยตัวแรกนี้ผมจะตั้งไว้ที่ 150 180 แล้วก็ 210 นะครับ เพราะว่า 210 เนี่ยถือว่าเป็นค่าสูงสุดของประแจปอนตัวนี้ที่สามารถทำได้ พอดีผมมีอยู่ตัวเดียวนะครับ ในส่วนของน็อตตัวแรกนี้ผมจะตั้งไว้ที่ 150 นิวตันเมตรนะครับ จากนั้นก็ทำการขันได้เลย ตัวที่ 2 180 นิวตันเมตรครับผม แล้วก็ตัวสุดท้ายจะตั้งค่าไว้สูงสุดของประแจปอนตัวนี้ก็คือ 210 นะครับ ตัวนี้ก็จะแน่นมากทีเดียวอาจจะต้องโยกแรงนิดนึงนะครับ อ่ะได้แล้วนะครับสำหรับทั้ง 3 ตัว ผมจะมาทดสอบกับบล็อกไร้สายของทาง DEWALT ตัวนี้จะเป็น DCF 901 นะครับ ตัวพิกัด 12 โวลต์จากทาง DEWALT สบายมากนะครับสำหรับ 150 180 ก็โอเคนะครับ สบายสบายเลย แน่นที่สุดนะครับ 210 ทั้ง 3 ตัวออกได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะการใช้งานของอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ว่าลักษณะการเอาไปใช้งานเนี่ยเป็นยังไง ก็มาฝากกันนะครับ สั้นๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ